สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นรายการขายรถนะคะ เป็นรถ Toyota Fortuner มือสองค่ะ เครื่อง 2.7 นะคะ ก็คือประมาณ 2,700 ซีซีค่ะ เป็นรถปี 2013 นะคะ รถภายนอกสีเทา ภายในเป็นเบาะหนังสีครีม ตัดกับคอนโซลที่เป็นสีเทานะคะ มีกล้องสำหรับถอยหลัง มีที่นั่งทั้งหมด 7 ที่นั่ง ด้านหลังสามารถพับเบาะและเปิดประตูท้ายได้ สามารถขนของชิ้นใหญ่ได้ เลขไมล์ตอนนี้ประมาณ 200,000 กิโลเมตรนะคะ เป็นรถที่ติดแก๊ส LPG นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะประหยัดมากค่ะช่วงนี้สำหรับยุคน้ำมันแพงนะคะ แรงม้า 160 แรงม้า เครื่องแรงขับไปได้ทุกที่เลยนะคะ สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ